เด็กอาฟันนี่คิโช อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ
โอ้โห ทำอะไรกันเนี่ยเด็กๆ โอ้โห ได้ไข่อะไรกันมา ขอดูหน่อยครับ โอ้โห happy กันเลยนะ แบบ ได้ไข่อะไร เราจะมาวันนี้เราจะมาอะไรนะเนี่ย
ไข่นี่ธาตุน้ำ
แกะไข่เต่า วันนี้เราจะมาแกะไข่เต่ากัน
แกะแกะ ฟ้าก่อน
อะไรนะครับ
แกะฟ้า
นี่เด็กฮาร์ปเลือกสีฟ้ากับเขียว เพราะว่าชอบสีฟ้ากับสีเขียวนี่นี่เด็กๆชอบสีแดง
แกะไดโนเสาร์ ปกติเราจะแกะแต่ไดโนเสาร์
อ่ะ เด็กๆชอบสีแดงแล้วก็สีเหลืองอย่างนี้ นี่นี่เด็กฮาร์ปเลือกมาให้น้อง ได้แล้วได้แล้วได้อะไร ได้อะไรครับ ผีเสื้อ โอ้โห ไหนอะผีเสื้ออยู่ไหน
เออ
<laughs> นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ได้ผีเสื้อหนึ่งตัวผีเสื้อ โอ้โห เด็กชอบ โอ้ได้ขนมมาด้วยนะ
มันเป็นช็อกโกแลตไหม
ไม่รู้ครับผม เดี๋ยวค่อยกินเนาะ เราแกะไข่ก่อน
ไม่ มันแตกได้
อันนี้เด็กฮาร์ปเล่นเองไหมหรือให้น้อง
ให้น้อง
ให้น้องไปเลย ได้ผีเสื้อหนึ่งตัวนี่ ให้เด็กเซฮายไปเลย
ถ้าน้องได้ของผู้ชายเอามาให้น้อง
นี่ อ่า ได้อะไร <laughs> ได้ของผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชายเหรอ ไหนดูก่อนครับ
เดิม
โอ้โห รถแข่ง โอ้โห เราได้มินิ รถมินิ โอ้โห รถแข่ง โอ้โห
มีอะไรอีกนะ
นี่นี่อุ้ยมันวิ่งได้จริงด้วยนะเด็กฮาร์ป อืมเอาวางนี้ได้ได้คนละหนึ่งนี่นี่ได้คนละหนึ่ง ได้ขนมมากินอีกแล้ว
เทปแปะแปะตรงไหนอะ
อ๋อโอ้เด็กขอเด็กขอ เอามาใครต่อไปใครต่อไป โอ้แกะยากแกะยาก <laughs> ฮะ อะไรคะ
อีกแล้ว
ฮะ
อีกแล้ว
ได้รถแข่งสีชมพู โอ้โห ได้มาแข่งกันสองคันพอดี โอ้โห ได้รถแข่งมาแล้ว ดูดิ นี่รถแข่งสองคันนะ นี่ปกติเราแกะแต่ไข่ไดโนเสาร์ไง วันนี้เรามาแกะไข่เต่า อืมเอาไข่เต่าสุดท้ายครับ ฮะ เด็กไม่ให้ เออ เด็กครับ เด็กไม่ให้เราอ่ะ
แล้ว
แล้วเราได้แกะไหมเนี่ย นี่นี่เขาให้อะไรนะ สติกเกอร์มาด้วยใช่ไหม นี่เราได้สติกเกอร์ด้วย เดี๋ยวลองติดดูว่าได้ลายอะไรมาเร็ว
ตรงนี้แหละ อ๋อ เอา
เย้
หัวขาด
ฮะ
หัวขาด
เย่เย่ลายติดนะนี่เราได้ลายอะไร
ตัว
โอ้โหดีครับติดสติกเกอร์ลงไปละ
ตัวหัวขาด
อ่ะไข่สุดท้าย
Open let mommy
มาให้เร็วเปิดไข่เร็ว แกะไข่สุดท้ายอยู่นะตอนนี้
โอ้มันมีรอยแกะ
มีรอยแกะแล้วมาไข่เต่าเราจะได้ของผู้หญิงหรือผู้ชาย
ของน้องได้หนึ่งอันเอ้ยของน้องได้สองของน้องได้สี่ ใช่ไหม อันเดิม
ฮะ ได้รถอีกแล้วเราได้รถสามคันเลยเหรอเนี่ยเอามาจอดเรียงกันสิ
อีกแล้ว
โอ้โหเราได้รถสามคันเลยนี
ดูดิ่ว่าในนี้ได้รูปภาพอะไร
โอ้โห นี่เป็นสนามรถแข่งได้เลยนะเนี่ย โอ้โหเด็กครับชอบชอบรถคันไหนคะจะเอาคันไหน
ฟ้า กับแดง
เด็กฮะเอาฟ้ากับแดงนะเอาสีชมพูให้น้องไปเลย นี่รถแข่งสามคันในไข่เต่าแล้วเราได้ขนมมาโอ้โห กินหมดไหมกินหมดไหมขนมสี่ห่อ โอ้โหเยอะมาก โอ้โหแล้วจะกินหมดไหมเนี่ยกินไม่หมดเราทำไงดีเนี่ยเราต้องไปแปรงฟันด้วยนะครับกินแล้วนะครับ อืม
รอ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 ปล่อย เออต้องลูบก่อน
ไม่ต้องลูบแกะเลย อยากเห็นแล้วเนี่ยเราได้ลายอะไรลายสุดท้ายของเรา
ต้องแกะเบา
ลายอะไรครับ
ๆเย่
ได้ลายอะไรครับ
สำเร็จ
โอ้โห
ได้ลาย Free Fire
Free Fire อะไรล่ะนี่สาวสาวแล้วเนี่ย
Free Fire ไม่รู้จักเกม
โอ้โห
Free Fire หรอ
โอ้ได้ลายเท่มากเลยลายสุดท้าย โอ้โห นี่นี่วันนี้ได้สติกเกอร์ติดสมุดใหม่สองลายเลย อือหือแล้วเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเอาไปเก็บนะเอาขนมเดี๋ยวแบ่งกันกินขนมนะเนี่ยแบ่งกันกินเลย
แกะเลย
นี่เลยครับ
เราจะลองแกะกินชิ้นหนึ่ง
โอ้โหแกะไข่เต่าวันนี้สนุกมากเอาไปแล้วนะครับ
แกะหน่อย โอเค
บ๊ายบาย อ๋อเด็กโอ้โหอะไรเนี่ยกินแล้วเหรอโอ้ระวังติดฟันนะไปแปรงฟันด้วยเลยไปแล้วเด็กฮะไป บ๊ายบายเด็กหาย บ๊ายบาย โอ้โหเงียบเงียบมีขนมแล้วเงียบเลย
แตกทั้งหมด
ไปดีกว่า
เราต้องแตก